สวัสดีค่ะ ปาริดานะคะ มันม่วงต้มค่ะเนี่ย ซื้อมา 10 บาท เดี๋ยวเรามาทำให้มันอร่อยขึ้นเนอะ เดี๋ยวเราจะทำให้มันอร่อยขึ้นแบบง่ายๆนะ แล้วก็ปอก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  เราไม่ต้องต้มเองไง ถ้ามีต้นคนต้มมาขาย 10 บาท ข้างในไม่ม่วงเท่าไหร่ <laughs> โอเค โอเค เนื้อมัน เขามันมีประโยชน์นะ อิ่มด้วย ถูกด้วย ราคาถูกด้วย โอเค โอเค ดูเนื้อเขาสิ โอ้ย เปื่อยนุ่มฟู นะ ทำกะทิราดเนี่ย เกลือ น้ำตาล กะทิ ผสมให้มันละลายนิดหน่อย ก็ราดได้เลย เราก็ทำกะทิง่ายๆ ราด กินได้แล้ว ไม่ต้องมาทำให้มันยากเนาะ อันนี้มันเราใส่ไม่ถึง ประมาณครึ่งหนึ่งของที่ซื้อมาด้วยซ้ำไป มันก็ใช้นิดเดียว ทำกะทิง่ายๆราดอีกนะ มันก็จะหวานมันยิ่งขึ้น ไม่ต้องไปต้มอ่ะ มา คนสติไม่ดี <laughs> เขาเดินบ่น แต่เขาไม่ได้ทำร้ายใครนะ เขาชอบเดินร้องเพลง แล้วก็ตะโกนโหวกเวกโวยวาย <laughs> นะ เนี่ย ก็ทำกินง่ายๆ ไม่ต้องไปบวชให้มันลำบากหรอก ก็ขอบคุณมากนะคะที่มาเยี่ยมชม Thanks so much. See you next video. Bye bye.